สวัสดีครับผมก็มาอยู่กับผมกูบอยนะฮะในช่องมิสเตอร์ซียูนะครับผมตอนนี้เราอยู่ในอาชีพแมยูจินนะฮะพลังปราณของแมยูจินนะครับผมเลเวลหนึ่งถึงเลเวลสิบเราควรอัพปราณอะไร และปราณอะไรมีค่าและคู่ควรกับการอัพมากที่สุดในจังหวะนี้นะครับผม ก็ปราณแรกก็จะเป็นปราณ กำเนิดพลังอัมพาตนะครับผมก็คือมอบพลังอัมพาตคือดูดซึมนะฮะพลังอัมพาตเมื่ออ่าพื้นฐาน ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อสังหารหรือออกล่านะครับ ต่อมา พลังอัมพาตเพิ่มปริมาณอัมพาต ฟื้นฟูนะครับหนึ่งวิต่อปริมาณสิบหน่วยนะครับ ต่อมาเทพท่องร้อยแปรอ่าเจออีกแล้วปราณนี้เจอกันเยอะมากนะปราณหลบหลีกนี่เองนะฮะเพิ่มอัตราการหลบหลีกต่อมาพลังเทพเต่านินนะครับเพิ่มระยะเวลาต่อเนื่องสถานะโกรธนะเพิ่มปริมาณพลังอัมพาต อัตราเพิ่ม พลังอัมพาตนะฟื้นฟูพลังอัมพาตนะการการโจมตีสูงสุดเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะแต่จะไม่มีพลังป้องกันนะฮะในเรื่องของการโกรธ นะครับต่างจากอาชีพอื่นตรงนี้ นะครับต่อมาคำแนะนำของเต่านินนะฮะ เพิ่มระยะการโจมตีวิชานะฮะและการโจมตีกับการโจมตีธรรมดาและเพิ่มโจมตีขั้นพื้นฐาน นะพื้นฐานอ้างอิงอยู่ที่เจ็ดสิบนะฮะอ่า นี่ทีนี้เราก็จะมาดูกันว่าเราควรจะอัพปานอะไรนะฮะ อันแรกเลยเราอัพปานนี้นะครับอ่า เพิ่มเท่าไหร่หนึ่งเปอร์เอ่อสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์นะฮะหลบหลีก หลบหลีกไว้ก่อนรักษาระยะห่างคือโจมตีนะฮะ อันนี้เพิ่มปริมาณนะครับผม เพิ่มค่าโจมตีเพิ่มขึ้นสูงสุด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เวลาต่อเนื่องนะมันจะเกิดกระพริบเหมือนโกรธเลยนะครับผม อันนี้เพิ่มอัตราฟื้นฟูอัมพาตแทนพลังอัมพาตนะฮะเพิ่มโจมตีไม่มีป้องกันนะต่างจากอาชีพอื่นที่เป็นโกรธหน้าแดงนะฮะอันนี้จะเป็นรูปสีม่วงนะฮะนักธนูถิ่มสีม่วง นะฮะ ต่อมาเพิ่มการโจมตีขั้นพื้นฐานอันนี้ระยะโจมตีฮะระยะของการโจมตีวิชากับการโจมตีธรรมดานะฮะสองอย่าง นะฮะและค่าโจมตีพื้นฐานเนี่ย เต็มแม็กฮะระยะ ศูนย์จุดห้า เพิ่มขึ้นนะฮะและก็เพิ่มโจมตี หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะฮะเต็มเหนียวอยู่แล้วแมยูจินนะปาบเข้าไประยะ สามจุดห้า เพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็เพิ่มขึ้นโจมตี เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ของแมยูจินจะได้เป็น ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด นะครับผมสำหรับการอัพปานของแมยูจินก็ประมาณนี้ครับผม